สวัสดีครับผมคลิปนี้อัปเดตให้ชมนะครับกับอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ไม้ผลหรือไม้ยืนต้นของเราเนี่ยโตไวนะครับ ซึ่งในการปลูกพืชเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนต้องมีการรองพื้นหลุมนะครับ แล้วก็ มีการบำรุงด้วยปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักตามปกติ แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่สามารถทำให้ไม้ผลหรือไม้ยืนต้นในสวนของเราเนี่ยโตไวได้เหมือนกัน และได้ประโยชน์หลายอย่างด้วย นี่คือพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งนะครับที่ผมปลูกไว้ได้แค่สองเดือนเอง ปลูกจากต้นที่เพาะจากเมล็ดครับ ก็มีใบใหญ่ใบหนาใบเขียว นอกจากผมจะรองพื้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกแล้วเนี่ย ทุกหนึ่งเดือน ผมจะใส่ปุ๋ยคอกรอบโคนต้นนะครับ หรือบางทีก็ทุกสองเดือนสามเดือนประมาณนี้ แล้วแต่ช่วงจังหวะนะครับ แต่เหตุผลหลักๆที่ทำให้ต้นไม้ที่ในสวนของเราโตไวแบบนี้ก็คือนี่เลยครับพืชตระกูลถั่วที่ผมปลูกไว้ในช่วงที่เริ่มปลูกใหม่ๆเลยนะครับ ก็หลายรุ่นแล้วนะ ก็คือตั้งแต่เริ่มปลูกเนี่ย ผมก็จะเอาเมล็ดถั่วมาหยอดไว้ข้างๆนะครับ ห่างประมาณ ห้าสิบ เซน แล้วก็ปักข้างไม้ไผ่ไว้ทางด้านทิศตะวันตกนะครับหนึ่งละได้ปุ๋ยไนโตรเจนแบบธรรมชาตินะครับ ก็คือพืชตระกูลถั่วเนี่ย ถ้าเราถอนขึ้นมาดู จะเห็นปมเล็กๆที่รากนะครับ นั่นหมายความว่าเป็นที่อยู่ของแบคทีเรียชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่าไรโซเบียมครับ มันจะตรึงไนโตรเจนจากอากาศเข้ามาไว้ในปมราก ประดุจว่าเป็นคลังปุ๋ยไนโตรเจนชั้นดีเลย ทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยได้รับอานิสงส์ไปด้วยนะครับ และที่สำคัญเนี่ย พืชระยะสั้นพวกนี้เนี่ย อายุแค่ สี่สิบห้า วันก็ได้กินแล้วนะครับ อย่างที่สองที่ทำให้ไม้ผลโตไวก็คือ ถ้าเราทำค้างไว้ทางทิศตะวันตก มันก็จะช่วยพรางแสงครับ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อสแลนมาตัด เราแค่ใช้บวบหรือถั่วเนี่ย ทำค้างไม้ไผ่ไว้ก็จะช่วยพรางแสงแดดในช่วงเย็นๆนะครับ ในช่วงที่แสงแดดร้อนจัดเนี่ยก็จะทำให้พืชของเราเนี่ยไม่ได้รับความเสียหาย นี่เป็นเหตุและผลง่ายๆเอง ซึ่งผมก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ ในการปลูกไม้ผลไม้ยืนต้นในสวน ลองทำดู สวัสดีครับ